สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับนะ ก็มี สูตรนะครับนะ เป็นสูตร สองตัวบนนะครับนะ ก็มาจากที่ใดนะครับก็เอามาจาก สูตรสิบหน่วยบนนะครับนะเอามาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูสูตรสิบหน่วย บนกัน นะครับนะ ก็ สักครู่นะครับสักครู่นะ เพียงว่าสูตรก็เริ่มเยอะ นะครับ เราจะพาไปดูสูตรสิบหน่วยอีกทีหนึ่งนะครับนะก่อนที่จะไปดูสูตรสิบหน่วยนะครับก็จะพา ไปดูคำเตือนกันเนาะก่อนรายละเอียดก่อนที่จะไปรายละเอียดกันก็ไปดูคำเตือนกันหน่อยหนึ่งนะครับเนาะคำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ แบบปันข้อมูลตัวเลขที่ได้จากการคำนวณย้อนหลังและสถิติเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและดุลพินิจตัวของท่านเองนะครับ อ่ะส่วนที่มี เอฟ ซี สอบถามมาครับติดตามชุดสรุปก็ ชุดสรุปฟรีนะครับนะหรือเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไปติดตามชุดสรุปตัวเลขไปดูกันนะครับก็ พิมพ์ เอส นำหน้าแล้วก็พิมพ์ เอ ที แปดเก้า นะครับนะฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอ่าทีนี้เราไปดูรายละเอียดกันนะครับ ในส่วนของนะครับ แถวแรกตัวนี้ก็คือสูตรหลักสิบนะครับ ส่วนหลักแถวนี้นะครับก็คือสูตรหลักหน่วยนะครับจับคู่แล้วได้ทั้งหมดสี่ คู่ตรงๆนะครับนะสี่คู่ตรงๆนะครับก็เป็นแนวทางกันนะครับนะอ่ะไปดูกันนะครับ ไปดูกัน ทีนี้นะครับ งวดแรกนะครับหลักสิบได้เก้าสี่หลักหน่วยได้สี่กับหกจับคู่แล้วได้เก้าสี่เก้าหกสี่สี่สี่หก นะครับ ผลรางวัลที่ออกก็คือนะครับ หนึ่ง เก้าหก นะครับคือตัวเลข คือผลรางวัลที่ออกนะครับมีไหมของเราเก้าหกก็มีนะครับนะ ก็เก้าหก ดูชุดนี้นะครับแล้วก็ สองตัวครับเป็นสูตรสูตรนี้เน้นไปที่สองตัวบนนะครับนะ เน้นไปที่สองตัวบน นะครับนะ งวดที่สองนะครับ หลักสิบบนนะครับได้หนึ่งกับหกหลักหน่วยได้เก้ากับหนึ่งครับจับคู่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกเก้าหกหนึ่งนะครับ ผลรางวัลที่ออก มาก็คือ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้านะครับนะ ของเรามีไหมหนึ่งเก้าก็มีมานะครับมาตรงๆนะครับเพื่อนๆนะเบิ้งได้พี่น้องนะ นะครับเป็นสูตร สองตัวบนนะครับนะสิบหน่วยบนนะครับหรือว่าสองตัวบนนั่นเองนะครับนะ ต่อมานะครับนะ ก็นะครับ สูตรต่อมานะครับ หลักสิบได้หนึ่งกับหกนะครับหลักหน่วยได้เก้ากับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับจับคู่นะก็ได้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกเก้าหกหนึ่งนะครับผลลัพธ์ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับนะ สี่หนึ่งหนึ่งนะครับนะ ก็มีมานะครับนี่หนึ่งหนึ่งของเรา ก็มีนะครับนะอันนี้ก็ หนึ่งหนึ่งครับ นี่นะครับนะ ต่อมานะครับนะ หลักสิบ นะครับได้ที่หนึ่งกับหกนะครับหลักหน่วยได้เจ็ดและเก้านะครับนะ จับคู่นะครับนะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหกเจ็ดหกเก้าผลลัพธ์ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับนะ สี่หนึ่งเจ็ดนะครับนะตัวเลขของเราที่จับคู่แล้วก็มีนะครับนะคือหนึ่งเจ็ดนะครับชุดนี้นะครับ เนี่ยอ่ะ ก็ถูกมาแล้วสี่งวดติดนะครับนะย้อนหลังนะแม่นๆย้อนหลัง <laughs> นะครับ ต่อมานะครับนะหลักสิบนะครับได้ห้ากับศูนย์นะครับหลักหน่วยได้ ศูนย์และสองนะครับจับคู่ห้าศูนย์ ห้าสอง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองนะครับนะ ผลรางวัลที่ออกก็คือหกห้าสอง นะครับนะหก ห้าสองนะ ห้าสองนะครับมีไหมมีนะครับห้าสองนะ ตรงๆอีกหนึ่งงวดนะครับนะ เพื่อนๆนี่อ่ะ นะครับสี่ชุดนะครับนะได้ทั้งหมดสี่ชุดนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับต่อมานะครับ หลัก สิบได้สองกับเจ็ดนะครับหลักหน่วยได้สามกับห้านะครับจับคู่สองสาม สองห้า เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับเพราะนั้นออกแปดเจ็ดสามนะครับนี่ก็อยู่ตัวนี้ ไม่ใช่สิได้เริ่มเขียนนะแปดเจ็ดสาม <laughs> ไปแล้วใจล่องลอยไปนะครับมา ตามสายลม <laughs> ตามสายลมมาซ่านนะฮะเจ็ดสามก็อยู่ตรงนี้เลยพี่น้องเด้อฮะ เจ็ดสามอ่ะมาตรงๆเป็นงวดที่ เอ่อ เจ็ดนะครับนะอ่ะก็ ถูกกันไปตามการคำนวณสูตรคำนวณย้อนหลังนะครับนะเพื่อนๆนะ ก็อย่ายึดถืออย่ายึดติดให้มากนะดูเป็นแนวทางนะครับ ก็ให้ตัวเลขจุดสูตรคำนวณของผมนั้นนะครับ อยู่ในตัวเลือกสุดท้ายของคุณก็แล้วกันถ้าคุณเป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับนะ ทีนี้ไปดูในส่วนของงวดต่อมานะครับนะพี่น้องนะ หลักสิบได้ศูนย์กับห้าหลักหน่วยได้เจ็ดกับเก้านะครับจับคู่ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้าผลรางวัลที่ออกนะครับก็คือ เก้าศูนย์เจ็ดนะครับมีไหมมีนะศูนย์เจ็ดมีนะครับอยู่ หัวแถวเลยนะครับนะศูนย์เจ็ดนะครับนะ นี่นะครับนะ ทีนี้นะครับนะ ไปดูในงวดของที่ผ่านมานะครับนะ หลักสิบนะครับได้เจ็ดกับสองนะครับหลักสิบได้เจ็ดกับสองหลักหน่วยได้เก้ากับหนึ่งนะครับจับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า สองหนึ่ง สองเก้านะครับผลรางวัลก็คือ เก้า ศูนย์หกนะครับ สองตัวล่างออกเจ็ดหนึ่ง นะครับนะออกเจ็ดหนึ่ง ไปเข้าที่ชุดเอ่อ นะขีดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับนะขีดตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ไว้นะไปเข้าที่ชุดสองตัวล่างนะครับ นี่นะ นะครับนะเป็นชุดสองตัวล่าง นะครับก็ดูกันนะ ย้อนหลังแม่นๆนะครับนะ ทีนี้นะครับไปดูในส่วนของงวดนี้นะ หลักสิบและหลักหน่วยครับหลักสิบ นะครับนะนะ ไปดูในส่วนของสูตรหลักสิบนะอยู่ตรงนี้ นะครับนะ นะครับหลักสิบนะ ผม ให้ให้ท่านดูแล้วในคลิปนะผมลงไปคลิปลงไปในคลิปแล้วนะครับได้สี่กับห้านะครับ ผมลงไปแล้วเพื่อนๆก็ไปเปิดไล่ดูใน YouTube เด้อ ผมลงไปให้แล้วนะสูตรวิธีคิดคำนวณก็อยู่ด้านหลังนะเหมือนกันหลักหน่วยเหมือนกันก็อยู่ด้านหลังเหมือนกันนี่ นะครับก็อยู่ด้านหลังเหมือนกันนะครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูเอาที่ YouTube ก็แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผม จะไปไล่ดูหลักสิบบนหลักหน่วยบนนะครับนะ เดี๋ยวตรงนั้นจะเขียนไว้ให้ทั้งหมดแล้วเพื่อนๆก็ไปดูเอาไปดูในส่วนงวดนี้นะครับหลักสิบบนของเราที่ได้นะครับนะ ก็คือสี่กับห้านะครับ จะมาหรือเปล่า ก็ได้สี่กับ ห้านะครับนะ ในส่วนของสูตรหลักหน่วยนะครับเราได้ห้ากับเจ็ด นะครับนะ ห้ากับเจ็ดนะครับจับคู่นะครับนะ ก็จะเป็น สี่ห้านะครับ สี่เจ็ด ห้าห้าครับ ห้าเจ็ดนะครับนะ ถ้ามันชนลักษณะแบบนี้นะครับนะ ถ้ามีตัวเลขที่ชนกันอยู่ลักษณะนี้นะครับจับเป็นเลขวิ่งเลยเด่นไว้เลยนะครับหนึ่งตัวนะ นะครับเด่นไว้หนึ่งตัวอันนี้เป็นของวันที่เอ่อ สอง ห้านะครับ อันนี้เป็นของวันที่ สิบหก สี่นะครับนะ พื้นที่ไม่พอแล้ว <laughs> เขียนตัวใหญ่เกินเนาะ กูกลัวพี่น้องไม่เห็นนะครับเลยเขียนตัวใหญ่ๆนี่งอนหกหกนะครับนะ เอาจับมาให้ดูกันเป็นชุดเป็น แนวทางนะถ้าคนชอบนะนี่ก็จับแค่ตัวนี้นะครับนี่ นี่แหละนะครับนะ สี่ห้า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 เจ็ดเด่นไปที่เลขห้าเพราะอะไรเพราะตัวนี้นะครับนะ กับตัวเนี้ยหลักสิบนะครับ ดูดิแถวนะครับหลักสิบเนี่ยได้เลขห้าหลักหน่วยก็ได้เลขห้าเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะมาได้กันนะก็ให้เด่นไปห้านะครับอ่ะ ผมก็จะเขียนให้ตรงนี้ก็แล้วกันว่าเป็นเด่นห้านะจะมาหรือเปล่านะ ตามแนวคิดวิทยาทานของผมนะครับนะ แล้วห้าตัวเนี้ยมันไปชนกับสูตร สูตรหนึ่งนะครับสูตรเลขนะ สูตรเลขวิ่งบนล่างนะครับสูตรเลขวิ่งบนล่างนะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะ ก็ไม่ได้เตรียมว่าจะมาจะไม่ให้ดูหรอกไม่อยากจะให้ดู อยากจะให้ทำเป็น คลิปคลิปต่อไป นะครับมานะ นะครับเดี๋ยว สาเหตุที่ผมบอกให้เด่นห้าเนี่ยห้ามันไปชนอยู่กับสูตร วิ่งบนล่างตัวเดียวคือเลขได้เลขห้านะครับนี่ตามภาพเลยนะครับตามภาพนี่ตรงนี้นะคือเด่นห้าอ่ะ ทีนี้เด่นห้าใครคู่หาผมได้ห้าคุณก็หาตัวหนึ่งมาจับใส่แล้วกันหาคุณไม่ชอบตัวเลขที่ผมจับคู่ให้ตามสูตรการคำนวณนะครับอ่ะ แล้วก็นะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับนะ นะครับ นะใครอยากเข้ากลุ่มนะครับ ติดตามตัวเลขชุดสรุปได้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะ ไปเป็นแนวทางไปดูกันนะครับก็พิมพ์ไปที่ไลน์นะครับไปที่ไลน์พิมพ์ S นะครับเพิ่มเพื่อนนะพิมพ์ S นำหน้าแล้วก็พิมพ์ เอ ที นะครับแปดเก้านะ ไปติดตามชุดสรุปตัวเลขได้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับสูตรวิธีคิดวิธีการคำนวณนี้นะครับนะผมก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูกันเป็นแนวทางเด้อนะครับนะผิดพลาดบอกบงเลยบ่ถูกต้องสับสนงงก็รีเพย์ดูใหม่เอาก็แล้วกันนะนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจบเพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ